สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยครับจะมาพูดเรื่องบ้านกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกสิบหกขีดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับสร้างที่อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับก็เจ้าของบ้านชื่อคุณตุ้ยนะครับก็ขออนุญาตนะครับเอ่ยนามคุณตุ้ยนิดนึงนะครับว่าคุณตุ้ยเนี่ยอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่สักแปดร้อยกว่าตารางวานะครับอยากจะมีพื้นที่ที่เอาไว้วิ่งรอบบ้านตัวเอง นะครับแล้วก็มีบ้านที่มองเห็นทุกมุมสวยๆเลยนะครับขนาดสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยอาจจะมีบ่อปลาคาร์ฟมีบ่อน้ำเล็กๆเอาไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟหรือเป็นบ่อบัวง่ายๆนะครับบ้านที่ออกมาเนี่ยต้อง ต้านแรงแผ่นดินไหวได้นะครับแล้วก็ ตัวโครงสร้างหรือตัวตัวบ้านเนี่ยต้องดูแลได้อย่าง ง่ายๆเลยไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากแล้วออกมาเนี่ยให้มันดูเรียบๆนะครับอ่ะพี่เอกก็ได้รับ requirement อย่างนี้มาก็จัดไปเลยนะครับตัวที่เนี่ยได้รับการถมที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการจัดสรรคือการถมที่ดินการทำกำแพงกันดินยกขึ้นมาสูงจากเพื่อนบ้านพอสมควรก็ ก็มีการขออนุญาตในการถมดินทำกำแพงกันดินเรียบร้อยหมดแล้วฉะนั้นสิ่งต่อไปก็คือการที่เราจะมีบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งมาลงในพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอกไล่เรียงให้ฟังเลยว่า สี่ห้องนอนห้าห้องน้ำมีสระว่ายน้ำด้วยมีพื้นที่พักผ่อนแบบ ง่ายๆแล้วมีลานวิ่งรอบบ้านมีลู่วิ่งรอบบ้านเนี่ยเป็นยังไงอ่ะไปเริ่มกันที่ layout เลยนะครับแต่บ้านหลังนี้นะครับก็คืออ่ามันสร้างเข้ามาข้างในของพื้นที่นะครับก็คือมีพื้นที่ข้างหน้าอยู่ฉะนั้นตรงนี้เราอยู่ข้างในแล้วก็เป็นอาณาจักรของเรา ตัวขนาดที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นสักห้าสิบกว่าเมตรได้นะครับตัวผังที่เป็นพื้นที่สร้างบ้านเนี่ยประมาณสักเก้าสิบกว่าเมตรแล้วก็กว้างที่สามสิบหก เมตรนะครับ ก็คือตรงเนี้ยทางคุณตุ้ยอยากจะให้มีลู่วิ่งนะครับ มีมีถนนรอบบ้านเนี่ยจะได้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายนะครับ ก็เอาไว้เดินรอบอรอบที่ดินตัวเอง เพื่อจะได้สำรวจด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายช่วงเช้าด้วย แล้วก็มีพื้นที่ที่ทำสวนฉะนั้นเราก็เลี่ยงไม่ได้เนอะตัวบ้านเนี่ยพี่เอกก็เลยถอยจากข้างหลังนิดนึงเพื่อให้มีสวนหลังบ้าน เราเว้นพื้นที่ข้างหน้าบ้านเอาไว้นะเพื่อให้การเป็นการ approach นะครับ คือหนึ่งบ้านให้มีมุมมองที่สวยงามเวลาเราขับรถเข้ามาปุ๊บมันจะเปิดพื้นที่เปิดตรงนี้เพื่อให้บ้านเนี่ยมันมีพื้นที่โล่งด้านหน้า แล้วบ้านเขาจะเด่นขึ้น ยกบ้านขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้ตัวบ้านสูงขึ้นมาจาก พื้นที่ข้างเคียงสักอย่างน้อยสักห้าสิบเซนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักใจใจความที่พี่เอกต้องการจะให้บ้านนี้เกิดขึ้นก็คือพอขึ้นมาที่บ้านเนี่ยความสูงเนี่ยเกือบสองเมตรเลย นะครับอ่ะ ฉะนั้นตัวนี้คือคอนเซปต์ของ Layout ในการวางอาคารทีนี้เรามาดูในเรื่องของแปลนบ้านแล้วนะครับพี่เอกก็ดูแล้วว่าทิศเหนืออยู่ไหนทิศใต้อยู่ไหนนะครับ แล้วก็มุมมองที่สวยที่สุดของบ้านเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเรามองไปทางไหนนะครับ ก็อ่ะโอเคก็อยากให้สระเนี่ย มันได้ทางทิศเหนือนะครับ เพราะว่าเวลาที่สระได้ทางทิศเหนือแล้วเราทำบ้านเป็นรูปตัวยูเนี่ย หลังบ้านที่มากระทบแดดเนี่ยมันจะได้เงามาที่ด้านทิศเหนือพอดีเลย เพราะว่าแดดบ้านเราจะอ้อมใต้นิดๆเนาะก็จะทำให้พื้นที่ที่เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้แล้วมีระเบียงริมสระว่ายน้ำเนี่ยมันโล่งมันเย็น มันได้ร่มเงาของบ้านเองก็คือสามารถจะใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับแล้วตัวบ้านเนี่ยพี่เอกยกขึ้นมาเกือบสองเมตรเลยนะครับจะเห็นว่าในในผังบริเวณในแปลนพี่เอกจะไว้ให้ค่าระดับไว้ว่าตัวบ้านที่เป็น ตัวห้องต่างๆอยู่ที่เมตรเก้าสิบห้า นะครับแล้วขึ้นมาจากถนนเนี่ย ถนนถนนมันสูงๆเนื้อถมดินสักห้าสิบเซนก่อนเป็น step แรกแล้วก็ทำ โครงสร้างขึ้นมาสัก สิบเซนก็เป็นสี่สิบเซนแล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยทำบันไดขึ้นมาระดับหนึ่งขึ้นมาที่ระดับเมตรแปดสิบนะครับก็ขึ้นมาสิบเซนเพราะว่าตัวบ้านต้องสูงกว่า พวกระเบียงสักสิบเซนเพื่อป้องกัน น้ำฝนที่มันไหลเข้ามาในตัวบ้านนะครับแล้วก็ เคลียร์เรื่องของโครงสร้างด้วยนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราคุยกับทางท่านเจ้าของบ้านทีนี้เรามาดูกันว่าตัวแปลนเนี่ยเราไล่เรียงเป็นยังไงนะครับเข้ามาที่ตัวบ้านนะครับเคยจอดแล้วเสร็จคุณขึ้นมานะครับคุณสามารถจะ ขึ้นมาทางด้านนี้ได้เลยนะครับขึ้นมาทางด้านนี้ก็เป็นพื้นที่รับรองนะครับก็เป็นห้องรับรองห้องใหญ่ นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับก็จะเป็นแบบ ห้องปิดห้องเปิดเนี่ยก็สามารถจะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เพราะห้องนี้ก็ทำไว้ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับมีห้องอาหารแยกมีทางเดินที่เป็นทางเดินต่อเนื่องแยกมานะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเราเซตเอาไว้ว่าชุดโซนนี้นะครับเป็นโซนครัวแล้วก็โซนนี้เป็นโซนซักล้างนะครับคุณจอดรถเสร็จคุณจะเดินเข้าครัวคุณก็เข้าได้หรือคุณจะเดินขึ้นบ้านก็อย่างที่เบบอกทางด้านเมื่อกี้ก็เข้าไปในห้องโถง ได้เลยหรือจากห้องโถงเข้ามาห้องครัว ก็เข้ามาได้อย่างสะดวกนะครับชุดนี้นะครับเป็นห้องห้องโถงแล้วนะครับก็จะมีห้องน้ำสำหรับ ห้องน้ำแขกนี่ก็เป็นชุดนี้ ห้องน้ำแขกเนี่ยมันติดกับสระว่ายน้ำนะครับเพราะว่าพื้นนี้พี่เอกออกแบบเป็นรูปตัวยูเนาะตรงนั้นตรงนี้พี่เอกก็จะแยกในในเรื่องของห้องส้วมไว้แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับตรงนี้แยกกันทำให้การบริหารการจัดการเนี่ยการใช้งานเนี่ยมันไม่ไม่ซ้อนทับกันบางทีเราต้องการอาบน้ำเนาะแล้วมีคนอยากใช้ห้องน้ำก็ใช้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะแย่งห้องน้ำกันนะครับอ่ะโอเคตรงนี้เวลาเราขึ้นมาจากบ้านนะครับเราจะเห็นแล้วว่าพี่เอกดีไซน์ว่าอยากให้บ้านมัน ค่อนข้างจะเปิดโล่งเนาะคือคุณคุณขึ้นมาเสร็จคุณนั่งบริเวณนี้คุณจะเห็นพื้นที่ตรงนี้โล่งเลย นะครับเปิดออกมา เป็นขาตัว L นะครับอ่าเป็นขาตัว U นะครับเปิดออกมาตรงนี้ปุ๊บฉะนั้นพื้นที่ทั้งโซนนี้นะครับ เป็นพื้นที่สวยงามนะครับเป็นพื้นที่ที่ take view ได้ดีที่สุด พี่เอกก็วางคอนเซ็ปต์ไว้ว่าอ่าโอเคตรงนี้ให้หันหน้าเข้าเข้าหาสระว่ายน้ำร่วมกันจะทำให้ ให้เราได้วิวที่ดีนะครับโดยที่ ถ้าเป็นห้องนอนเราก็ต้องทำพวกผนังในการที่เราจะสร้างความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีการเห็นพื้นที่ด้านนอกลำไรอยู่ นะครับตรงนี้ก็เลยพี่เอกก็จะ แยกโซนว่าโซนนี้ก็เป็นโซนพวกออกกำลังกายเป็นห้องฟิตเนสมีเครื่องออกกำลังกายต่างๆโซนนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นหลังจากที่ ขึ้นมาจากสระว่ายน้ำนั่งคุยนั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ลานสระว่ายน้ำตรงนี้ก็ทำเป็นลานใหญ่ๆขึ้นมา สร้างในส่วนของการทานข้าวเป็นพื้นที่ outdoor ได้อีกนะครับก็เป็นพื้นที่นั่งแบบสบายๆนะครับ รอบนอกบ้านนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่แบบกึ่งๆ outdoor นะครับ ถ้าเรามองมาจากมุมนี้เนี่ยเรายกบ้านสองเมตรเนี่ยเราตรงนี้พี่ทำทางขึ้นนิดนึงนะครับเวลาเราเดินเราอะไรเนี่ยเราขึ้นทางนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องอ้อมมาทางที่จอดรถเราขึ้นบ้านนะครับตรงนี้คือภาพกว้างนะครับของบ้านหลังนี้ทีนี้อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่พี่เอกอธิบายว่า ส่วนพวกนี้เป็นส่วนที่ Public ก็คือส่วนที่เราใช้งานเป็นประจำแต่มันจะมีโซนหนึ่งคือโซนห้องนอนเนี่ยโซนห้องที่เป็นห้องส่วนตัวเนี่ยโซนนี้เราจะเป็นโซนที่แบบว่าเอาเก็บไว้สำหรับท่านเจ้าของบ้านเลยนะครับ ห้องนอนที่ดีที่สุดคือห้องนอนที่ติดกับตัวสระว่ายน้ำคือห้องนอนนี้นะครับมีในส่วนของ ที่เก็บเสื้อผ้านะครับ walk-in closet มีห้องน้ำแยกนะครับตรงนี้สามารถจะใส่อ่างอาบน้ำได้เลยเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ นะครับอันนี้เป็นโซนของห้องนอนใหญ่เลยนะครับเป็นอย่างนี้และในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของ ห้องนอนอีกเป็นห้องนอนรองนะครับก็มีห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่เลยนะครับมี bay window ให้ด้วยตรงนี้นะครับอยากให้ห้องนี้มันมีแบบมีส่วนยื่นมาข้างหลังตรงนี้เพราะข้างหลังเนี่ยรอบข้างหลังเราสามารถจะจัดสวนได้ฉะนั้นการที่เราจะมีพื้นที่นั่งเล่นเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันสัมผัสธรรมชาตินะครับมันมีพื้นที่ข้างนอกเข้ามาด้วยแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเป็นห้องนอนของเราตรงนี้พี่เอกทำ ทำเป็นพื้นที่ยื่นเข้ามาเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราตรงนี้เรา เราเปิดหน้าต่างนะครับเปิดหน้าต่างได้ลมจะได้พัดผ่านตรงนี้เข้ามาได้ทำให้ บ้านใหญ่เนี่ยถ้าเราพยายาม แยกตรงนี้ออกมาอย่างนี้พี่ก็ทำไว้เพื่อให้ลมเนี่ยมันมันมันชอนชัยเข้ามาในตัวบ้านได้ทำให้บ้านเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่อึดอัด เพราะว่ามันมีห้องซ้อนกันหลายห้องนะครับถ้าเราไม่ยอมแยกพื้นที่ตรงนี้ออกไปมันจะทำให้บ้านเราเนี่ย อึดอัดทันทีมันมันเข้าไปเป็นห้องเป็นผนังหมดเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันทึบมันตันมันไม่น่าอยู่ตรงนี้ก็ต้องยอมเสีย พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อจะได้การใช้งานที่มันดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับอ่ะโอเคตรงนี้ติ่งนี้นะครับพี่เอกแยกไว้สองห้องนะครับอาจจะเป็นห้องนอนแขกก็ได้นะครับเป็นห้องนอนขนาดกลางๆนะครับมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลยนะครับห้องน้ำทั้งสองห้องเนี่ยพี่เอกทำให้มันขนาดเท่ากันนะครับแปะด้วยกันใช้ผนังร่วมกันเวลาที่เราเดินท่อเนี่ยก็จะได้ใช้งานระบบใกล้เคียงกันได้หรือดูแลพร้อมกันไปเลยทั้งระบบของวางถังแซกเอ่ยการเดินท่อ น้ำดีน้ำเสียเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมันก็ทำได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับก็เป็นการง่ายที่เราจะจะบริหารการจัดการนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ ผังบริเวณของแปลนแล้วกันนะครับของแปลนบ้านหลังนี้ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าอยากจะเห็นชัดขึ้นมาอีกพี่เอกก็มักจะทำตัว ไอโซแปลนเนาะ คุณจอดตรงนี้ได้สองคัน นะครับคุณขึ้นตรงนี้ปึ๊บขึ้นมาถึงนี้คุณจะ เห็นในโซนของที่เป็นของโถงต้อนรับโถงนั่งเล่นตอนช่วงกลางวันหรืออะไรก็แล้วแต่คือส่วนของแขกเนี่ยคือส่วนนี้นะครับที่พี่เอกเล่าให้ฟังนะครับก็ทานอาหารตรงนี้ได้นะครับห้องทานอาหารเป็นห้องปิดเนาะก็เรามีครัวตรงนี้ครัวไทยส่งอาหารทางนี้ได้เลยหรือส่งทางประตูก็ยังได้นะครับก็ตรงนี้ นะครับถัดมานิดนึงจากครัวไทยเนี่ยพี่เอกทำไว้เป็นห้องซักล้างนะครับคุณจอดรถเสร็จคุณขึ้นห้องซักล้างก็ยังได้โดยที่คุณไม่ต้องเข้าไปในห้องโถงใหญ่เพราะว่าบางทีเราหิ้วของหิ้วอะไรเข้ามาอยากจะเอาของไว้ตรงนี้ก่อนเข้าห้องครัว ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วค่อยเข้ามาในบริเวณที่เป็นโถงในบ้านโดยที่ไม่ต้องผ่านห้องรับรองซึ่งอาจจะมีแขกอยู่แขกผู้ใหญ่อยู่นะตอนนั้นเราก็จะต้องเผื่อไว้ นะครับอ่ะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่ต้องการเข้าไปในส่วนของ สระว่ายน้ำคุณก็เดินเข้าตรงนี้ที่เป็น ตัวระเบียงทางเดินภายในบ้านนะครับก็จะแจกเข้ามาเข้าห้องนอนส่วนตัว นะครับได้เลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องเดินเข้ามา ทางนี้แล้วค่อยอ้อมมาทางนี้นี่คือสิ่งที่ พี่เอกพยายามใส่ไว้ใน การออกแบบแล้ว การระบบสัญจรเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่ามันนำสองอย่าง นำคนเข้ามานำอากาศดีเข้ามานะครับก็อยู่ที่ว่าเราออกแบบแล้วเราคำนึงถึงตรงนี้แล้วก็วางผังตรงนี้ดีแค่ไหนหรือถ้าเราออกแบบไม่ดีตรงนี้ก็จะสิ้นเปลืองเหมือนกันนะครับก็ดูกันไปทีละเรื่องอันนี้คือ ในเรื่องของ Isoplan นะครับตรงนี้เรามาดูตรงขนาดของ ของแปลนทั้งหมดคือ key plan ที่พี่เอกใส่ในเรื่องของตัวเลขเอาไว้เพราะว่าเวลาคุยเรื่องตัวเลขเนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับณวันนี้เราอยู่ในห้องเนี่ยมันกว้างยาวเท่าไหร่แล้ว เราจะได้บ้านที่เราออกแบบมากว้างยาวเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่ดูเรื่องของรูปด้านอย่างที่พี่เอกบอกไปในหลายคลิปนะว่า รูปด้านเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เราแบบ มองเห็นภาพรวมนะครับไม่หลอกตานะครับเพราะบางทีเนี่ยเราไปดูในเรื่องของ ภาพ perspective คือภาพเสมือนจริงมันมีต้นไม้บังบ้างมีหมุนมีการหมุนมีการเอียงซึ่งเราไม่รู้เอ๊ะถ้ามองด้านหน้าด้านเนี้ยอย่างอย่างรูปแรกเนี่ยด้านทิศเหนือนี่คือเวลาที่คุณวิ่งรอบบ้านหรือทุกคนที่ มองมาจากข้างนอกเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่า บ้านเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยที่เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยคุณเห็นอะไรบ้างเห็นผนังที่เป็นผนังขาวแล้วก็มี ครีบออกมาเพื่อกันน้ำกันน้ำฝนด้วยแล้วก็ มีระแนงทางตั้งเพื่อเอาไว้ในการกันแดดนะครับแล้วก็ยุบเข้าไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นผนัง พี่เอกให้ลายสีน้ำตาลเอาไว้จะเป็นการทาสีก็ได้หรือการกรุพวก ไม้จริงก็ได้หรือการกรุกระเบื้องลายไม้ก็ได้อีกหรือไม่เอากระเบื้องลายไม้ก็ได้หรือจะเป็นการทำพวกสีรอบ มันก็ดูขรึมขึ้นอีกอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะพี่เอกนำเสนอเป็นการทำแบบเน้นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีไม้ผสมมีลายลายน้ำตาลผสมเพื่อให้บ้านมันดูซอฟต์ๆลง นะครับพี่เอกชอบประมาณนี้ส่วน ประตูหน้าต่างที่อยากจะเห็นนะคือพี่เอกชอบทรงนี้นะครับแล้วก็คิดว่าการออกแบบ ทรงยาวเนี่ยมันได้พื้นที่พอสมควรแล้วก็ มันไม่กว้างในขณะที่ไปรบกวนในพื้นที่อื่นที่เราจะวางเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วเวลาที่มันมาถึงพื้นเนี่ยแสงที่มันส่องเข้ามาเนี่ยมันจะมันจะมาถึงพื้นทำให้ห้องเนี่ยมันดูว่ามันสว่างมันดูไม่อึดอัดนะครับอันนี้คือแนวคิดพี่เอกเองนะครับเราไปดู ด้านต่อไปเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่า บ้านหลังนี้เนี่ยพี่เอกออกไว้แบบให้มันเรียบให้มันดูแบบว่าอยู่ได้นานไม่ต้องไป คำนึงถึงอะไรมากในอนาคตเนี่ยเราก็ทำให้มันดูแลง่ายที่สุดอันนี้คือหน้าตา ของภาพกึ่งๆเสมือนจริงเนาะเพราะแอก็เนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้เลยคือพยายามให้ลูกค้าได้เห็นภาพของบ้านตัวเองเนี่ยให้ทุกมุมมองมากที่สุดแล้วก็ มีที่มาที่ไปว่าทำไมต้องวางอาคารกันอย่างนี้นั่นคือเราก็ส่งข้อมูลกันแล้วก็คุยกัน ปรับแก้กันจนมันลงตัวแล้วก็ ถูกกับความชอบด้วยแล้วก็ถูกกับเรื่องทิศทางเรื่องของการที่เราจะใช้ประโยชน์เขาจริงไม่ใช่ว่าพอเอาสวยจริงแต่ว่าแดดร้อนทั้งวันก็ใช้งานไม่ได้ต้องมาใช้กลางคืนซึ่ง กลางคืนไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องดูพฤติกรรมของทางท่านเจ้าของบ้านด้วยเนี่ยอย่างห้องนอนตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านชอบมากเลยเพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าแล้วก็ได้วิวสระน้ำแต่ในขณะเดียวกันพี่เอกก็แอบใส่พวกระแนงทางตั้งเอาไว้ทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นมันบังแดดได้ดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันยังมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างจะจะสูงพอสมควร นะครับอันนี้คือมุมมองที่เราเข้าบ้านเนาะอย่างที่พี่บอกไว้ว่าเข้าบ้านประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยใครบอกคุณขับรถเข้าไปคุณจะต้องเปิดมุมมองปุ๊บ เป็นยังไงทำให้บ้านคุณเออมัน มันดูเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็จัดวางพื้นที่ภายในยังไงนะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบล็อกสำเร็จรูปเนาะก็เอามาให้ดูว่าโอเคพี่เอก นำเสนอ mood and tone ของบ้านหลังนี้เป็นประมาณนี้หิ้งพระเนี่ยแทนที่แบบบอกเอ้ยตรงนี้เป็นห้องพระเนาะเป็นห้องพระสไตล์ไหนล่ะ นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเจ้าของบ้านก็ในใจอาจจะคิดว่าเป็นห้องพระแบบโหจริงจังเลยมีโต๊ะหมู่แบบหมู่หมู่ห้าหมู่เก้าอะไรก็ว่านไปแล้วก็มีหิ้งพระแบบโหอลังการอย่างโตพี่เอกก็นำเสนอเป็นว่าเราเป็นมินิมอลซิเป็นอย่างนี้ไหมแล้วมันใช้โทนประมาณเนี้ยเพื่อให้บ้านมันดูแบบดูเรียบดูหรูขึ้นแล้วก็ดูแลง่ายก็เท่านี้ก็พอแล้วจะใช้เฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปก็ย่อมได้มีขายทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นห้องครัว พี่เอกก็โทนมานี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ขึ้นมาจากสระน้ำเป็นยังไงนะครับอันนี้ตรงนี้ นะครับก็ไล่เรียงกันไปทีละห้องว่า พี่เอกมีแนวคิดยังไงในการจัดห้องแต่ละห้องนะครับก็ เราต้องคุยแต่แรกว่าแต่ละห้องน่ะเราวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ยังไงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะบังไปหมดเลยบังทั้งในเรื่องของปลั๊กไฟบังทั้งในเรื่องของประตูหน้าต่างแล้วถ้าเกิดใครมีเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วจะมาใช้บางห้องเนี่ยเราต้องวางแผนเลยนะครับเพราะว่าไซส์ของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมันอาจจะลักหลั่นกันนะครับก็พอมาวางปุ๊บมันก็ทำให้บ้านเนี่ยมันดูน่าน่าสนใจมากขึ้น นะครับอ่ะโอเคพี่ขอสรุปตัวเลขนิดนึงนะครับบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรแล้วกันนะครับราคาค่าก่อสร้างอยู่ที่แปดล้านหกนะครับแปดล้านหกกว่าๆนะครับก็ตัวเลขที่มันอาจจะขึ้นมันลงก็แล้วแล้วแต่นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับส่วนคนที่มาดูทีหลังเนี่ยอาจจะเอออาจจะงงว่าทำไมพี่เอก แจ้งราคาไว้อย่างนี้แล้วมันทำไม่ได้ก็อย่างที่เอกบอกว่ามันอยู่ที่ปีด้วยอยู่ที่ ช่วงนั้นด้วยว่าคุณได้สร้างช่วงไหนแล้วก็อะไรถูกอะไรแพงได้ช่างชุดไหนด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วแหละนะครับยังไงเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพี่เอกทุกช่องทางเลยเนาะ Facebook YouTube TikTok นะครับเว็บไซต์นะครับกดติดตามพี่เอกทั้งหมดเลยครับเป็นกำลังใจพี่เอกในการทำงานแต่ละงานแล้วก็นำผลงานขึ้นมาให้ได้เป็นไอเดียกันแล้วกันนะครับว่าใครอยากมีบ้านมีฝันยังไงบ้านทุกคนไม่ต้องไม่ต้องใหญ่เท่าเขาไม่ต้องเหมือนเขาแต่ขอให้เป็นบ้านของเราที่อยู่และสุขสบายนะครับอันนี้ก็พี่เอกก็มีแนวคิดอย่างนี้ในการทำบ้านตลอดแล้วก็ตัวบ้านพี่เอกเองพี่เอกก็ชอบเอาตัวพี่เอกนะพี่เอกจะชอบแบบ บ้านหลังเล็กๆชอบอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าพอดีพอดีของพี่เอกอะพอทุกวันนี้พี่เอกก็อยู่ง่ายมากเลยครับนอนเตียงสามฟุตครึ่งห้องประมาณสักสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบเท่านั้นเองนะครับก็มีความสุขกับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะแต่ว่าเราเวลาเราได้ออกแบบได้รับมอบหมายงานให้ออกแบบบ้านแบบคนนั้นสวยอย่างนี้คนนี้มีจุดเด่นอย่างนั้นนี้เราก็เออโอเคเข้าใจว่า มันเป็นส่วนที่เติมเต็มชีวิตแล้วก็ทำให้เขามีความสุขนี่คือสิ่งที่พี่เอกอยากจะให้ทุกคนมีความสุขเรามีความสุขร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ดูบ้านสวยๆร่วมกันนะครับติดตามช่องพี่เอกไว้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ